สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์มะนาวนะคะ เป็นเซลล์ประจำเต็นท์นะคะ รถบ้านน้องปาย วันนี้นาวนะคะ พาแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะคะ ของเต็นท์เรารถบ้านน้องปายนะคะ มาชมรถวันนี้นาวมีรถสวยๆมาแนะนำแต่ก่อนพาไปดูรถสวยๆแจ้งโปรโมชั่นกันก่อนดีกว่า ตอนนี้นะคะ ร้านนาวนะคะ ร้านเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ มีโปรโมชั่นใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเฮียเหน่งทำโปรโมชั่นเฮียช่วยผ่อนเฮียนะคะ ช่วยดาวให้เลย 5% สำหรับรถราคาไม่เกิน 500,000 หรือไม่เอาดาว 5% ก็ได้ ลูกค้าจะเอาขับฟรี 60 วันก็ได้แล้วแต่เลือกเลยนะคะ แจ้งโปรโมชั่นไปแล้วนะคะ วันนี้เซลล์นาวนะคะ พามาแนะนำเลย ใครที่หารถเล็กๆใช้งานคันนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เป็น ซูซูกิเซียส นะคะ เครื่อง 1.25 นะคะ เป็นตัว RS นะคะ เป็นตัวชุดแต่ง RS แท้ทั้งคันนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 สีดำนะคะ สวยมาก ปีใหม่มาก รถแค่ ปีนี้ปี 2020 รถแค่ประมาณปีกว่า 2 ปีเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรถกันเลยดีกว่า นี่เลย แต่กล้องแพนเข้ามานะคะ คันนี้นะคะ เป็น ซูซูกิเซียส นะคะ เครื่องยนต์ 1.25 นะคะ เป็นตัวชุดแต่งแท้ RS จะได้สเกิร์ตแท้นะคะ จากโรงงานทั้งคันไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ คันนี้คือออปชั่นล้นมาก แน่นมาก ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟโปรเจคเตอร์ ป้ายลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ ป้ายทะเบียนมันเป็นต่างจังหวัด เดี๋ยวเราต้องตรวจย้ายเข้าเป็นกทมให้ได้ป้ายใหม่หมวดใหม่อยู่แล้วนะคะ นี่เลย นี่เลย สวยมากนะคะ แล้วอันนี้นะคะ ตากล้องกำลังแพนให้เราดูอยู่นะคะ ตอนนี้สวยจริงๆ คันนี้เดิมๆ รถเพิ่งมาใหม่นะคะ เข้าใหม่ ล้อแม็กนะคะ ไม่ใช่ล้อกระทะนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 16 คือรถสวยมาก กริบมาก ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ พับไฟฟ้านะคะ คันนี้นะคะ กดรีโมทก็คือพับไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ นี่เลย สวยมาก ตากล้องแพนให้เราดูอยู่นะคะ สเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตแท้ทั้งคันนะคะ นี่เลย ได้สปอยเลอร์นะคะ คันนี้ชุดแต่งแท้ RS จะมีสปอยเลอร์ด้วยนะคะ แล้วมีโลโก้ RS อยู่ตรงนี้ มีโลโก้ RS อยู่ตรงนี้นะคะ ฝาท้ายเขาเปิดได้ 3 แบบ เปิดจากภายในก็ได้นะคะ หรือจะกดจากฝาท้ายตรงนี้ก็ได้นะคะ กดจากฝาท้ายก็ได้นะคะ หรือจะกดจากรีโมทก็ได้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวกดให้นะคะ สักครู่นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าภายในใหญ่มากนะคะ กว้างขวางมากจริงๆ ช่องเก็บด้านหลังนะคะ ฝาท้ายใหญ่ไหมคะ กว้างไหม รถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เคลียร์ทำความสะอาดอะไรนะคะ เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเก็บงานให้นะคะ ขายเลยรถสวยแบบนี้ให้ลูกค้าดูเดิมๆดีกว่ารถที่ modify มาแล้วนะ บอกก่อนนะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ เป็นตัว RS ที่ใครๆตามหาภายในเดี๋ยวมาดูภายในกันเลยดีกว่านะคะ ภายในนะคะ ภายในนะคะตัว RS นะคะ จะได้เบาะหนังแท้ทั้งคันเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ปกติเครื่อง1,200หายากนะ ที่จะได้เบาะหนังเดิมๆโรงงานนะคะ นี่เลยเป็นรถเล็กที่ออปชั่นเยอะมาก เยอะมากจริงๆ พวงมาลัย multifunction นะคะ ไมล์ใช้งานแค่ 18,000 กิโลเท่านั้น ไมล์ 18,000 นะคะ ตัวปุ่มสตาร์ทนะคะ คันนี้เป็นตัว push start นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ อันนี้กระจกพับไฟฟ้าแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ รับสายวางสาย สั่งการด้วยเสียงได้เลย เมื่อเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือนะคะ จอเป็นจอ 7เนี่ย 7 นิ้วนะคะ จอ 7 นิ้วแบบ touch screen แล้วกด home ที่บ้านนะคะ ก็จะเนี่ย เราจะดูฟังเพลงหรือจะสั่งการด้วยเสียงคือมันกดอัตโนมัติได้หมดเลยนะคะ
Please say a command.
แอร์นะคะ กดแอร์ auto เป็นแอร์ auto ปรับอุณหภูมิฝั่งนี้ได้นะคะ ปรับใบพัดแรงลมได้นะคะ ฝั่งนี้เกียร์ออโต้คือคันนี้จะบอกว่าไม่ควรพลาด เอาเป็นว่าใครหารถเครื่อง1,200นาวแนะนำเซียสเป็นรถ
You could say home or
1,200ซี ดานที่
You could also say command or call, or you can number,
ใหญ่ ที่ภายในโปร่ง มากสวยโล่งสบายมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
or click followed by letters or
คอนโซล สวยมาก คอนโซลสวยมากนะคะ ภายในใหม่กริบอย่างกับแบบโอ้โหอย่างกับป้ายแดงเลยนะคะ บอกก่อนนาวแจ้งนิดนึง นะคะคันนี้นะคะ ป้ายแดงนะคะ ราคาป้ายแดงบอกราคาป้ายแดงก่อน 675,000 บาท 675 นาวไม่ขายนะคะ นาวไม่ขาย ใครสนใจคันนี้เซียสคันนี้ RS นะคะ ไมล์ 18,000 คันนี้นะคะ นาวขอขายแค่ 349,000 บาทเท่านั้น ราคาฟังให้ดีนะคะ 349,000 บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละประมาณ 6,000 บาทเท่านั้น คุณได้ออปชั่นเยอะขนาดนี้นะคะ สนใจนะคะ ฝากชื่อเบอร์โทร ID Line ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลย เดี๋ยวนาวติดต่อกลับนะคะ หรือโทรหานาวได้เลยนะคะ เบอร์โทรนาวนะคะ 0657711999 แอดไลน์มาหานาว k.now02 นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมฝากชื่อเบอร์โทรและ ID Line ไว้ อยากเห็นหน้าเจ้าของจังเลยว่าใครจะเป็นเจ้าของโชคดีมาก ราคาถูกขนาดนี้ผ่อนแค่ 6,000 เท่านั้นเองนะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครดูคลิปนาวแล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ